เห็ดแต่บัตร M O U ซึ่งมันเบิรอายุไปแล้วนะว่าเขาใส่ยังแน่ที่แบบว่ he นะเาเขาเห็ดบัตรสีชมพูนะคือเป็นเะพื่อทอมอีสที่ลางเห็ดบัตรสีชมพูเนาะว่าเขาใส่ยังแน่แต่ก็ไม่ยังแน่เนาะอเอกสารการสลายประมาณนั้นนะซึ่งบัตรประชาชนของนายจ้างเขาใส่ ใส่สามสูตรเนาะเขาใส่ประมาณสักสามสูตรล้วการายการเกี่ยวกับบ้านก็คือลหัสบ้านประจําตัวอีกอย่างเหมือนอนี้ของหัวหน้านะเขาก็ใส่สามสูตรเนาะทุกอย่างคือใส่สามสูตรรยการหมูบ้านคือแบบพื้นที่ที่เขา้าอันนี้นะเขาก็ต้องใส่แทนหนึ่งล้วกา ส่วนสัญญาเสาหา้านฐานเป็นร้านอาหารนาก็คือว่าสัญญาเสาห่านนี่ก็คือ <t ell noise> ก็ต้องมีนะฐาเขาเป็นแบบว่า <t ell noise> เป็นอันนี้ร้านอาหารน,นนะ <t ell noise> ก็คือมีสัญญาเสาดังนั้นและนะ้วก็เจ้าของบ้านที่เขาเสาะค่ะนะพวกใหญ่คืออาคารพณนชี์ที่เขาเสาแบนะก็คือต้องมีสำเนาวัดประชาชนเขาคือกันนาะร แล้วก็มีอัน,นี้สัญญาวาัดวอสาวอีกที่หนึ่งของไอ้น,นี่อ่ะของเจ้าของบ้านหรือว่าอาคารนี้จะมีสามใบเนาะมีสามใบแล้วก็จังหวัดที่เขาอยู่อยังประมาณนีอนะแล้วก็ของลูกจ้างของลูกจ้างก็จะมีสามใบเนาะหน้าก็มี มีหนาค่าสปอร์ตน้ำสปอร์ตแล้วก็บ,บัตรประชาชนของลูกจ้างบัตรประชาชนของลูกจ้างแล้วก็มีไอเนี่น่ะซื่อพ่อแม่หรือว่าบ้านเลขที่ของเฮานะอยู่อยู่ประเทศลาวค่ะคือสิบอกไงว่าบัตรเฮาขาดห,หารหือว่าเฮาต่อบอลท่านหรือว่าแบบบัตรเอฟโอยูเฮาโมเมิร์ คือทุกอย่างนะเหตุไม้ได้เมื่อนะราคานั่หมื่นสองหมื่นสองคือเฮาสามารถแบ่งจ่ายสามงวดงวดที่แรกเขาจ่ายสองพันตอนที่เอกสารมไปหอดเขานะเขาจ่ายสองพันรอบสองตอนเขาไปตรวจสุขภาพเขาจ่ายอีกเชิญหนึ่งก็คือเจ็ดพันรอบุดทใายที่เขาจ่ายเขาอีกก็คือจ่ายยูเซเว่นก็คือเมื่อดีเขาหนันเขาไปเอาบัตรนั่นแหละมาจ่ายเขาสามพันก็คือจบ วางที่แลนบัตรเขาให้เวลาเขาประมาณ3เดือนถึง4เดือนเขาถึงสีได้บัตรบัตรสีชมพูนเนาะแต่ให้ติบุ้งหูกะทักมาถามได้เพราะว่านางก็เพิ่กงเกษียณเ่อแรกเนาะเพิ่กงเกษียณเ่อแรกตอนแรกอ่ะนางก็ตัดสินใจโดนตือว่าเข้าเสียสห,หรือเขาบู้เหตุเพราะว่าบัตรเอ็มโอยูของนางน่ะคือมันเหมือนอายุแหละเพราะว่าเข้าหายมา4ปีเนาะเขียนเจอหนึ่งเข้าหายมา4ปี คือแบบข้อเหตุแรกเอโมย์นะแต่ว่า M O U มันสีแพงกว่าบาัสีชมพูคือ M O U มเนี่ยมันสีประมาณหมื่นแปดตอนหน้าเห็นนะุน้ำหมื่นแปดสามร้อยก็ผ่านมาสี่ปีแล้วก็คือมหมดอายุแล้วนะแต่ตอนนี้ก็คือหน,านา้ากำลังเซ็แลนด์ M O U ใหม่อันนี้บัสีชมพูเพราะว่า M O U เขาปเปิดในเห็ดก็เลยต้องแลนด์บัสีชมพูแทนแต่ว่าระหว่างแลนด์บัสีชมพูแทนนี่ก็คือแบบเอาไปใส่มาใส่ก็ได้อยู่ สองบาทได้บัวบัวเนาะคือวาสะแต่ว่ามันจะคู่นะทีเขาเห็ุคือแบบว่าเขาเหตุทื่อย่างยังเขาบอกถืคปามบอถึงยางนะไรที่แบบว่าอยากผู้ยังรายละเอียดเกี่ยวกับบรรยากาศทักมาถามนางได้บอกที่องค์นะเขาเป็นคนบ้านเดียวกันนะถามเขาก็บอกได้นะแต่ว่าเขาบอกว่าใช้เวลานานหน่อยนึ่งเพราะว่าเขาเหตุปัะ แต่ทีแรกๆเลยอย่าลืมสื่อพอกแมเนะต้องเขียนใส่กระดาษเปลาวไว้แบบนี้เนาะไปให้เขาเขาเ่ต้องเขียนใส่กระดาษบบนั้นเนาะแล้วก็มีมีรูปเนาะมีรูปมีรูปสีใบรูปนิ้วเคืองเนาะเขาต้องถ่ายไปให้เขาสี่ใบใช้หลักเฟซไร้กุนนะและและที่นี่นะ บรรชาชนเฮานันเขาไปถ่ายสุดหนึ่งเนาะเขาไปถ่ายสุดหนึ่งถ่ายในถ่ายไปใน,นเอกสารนี่ถ่ายเอกสารทาไปหอดเ้าแล้วเขาชิโทรมาหาเฮาแล้วเฮาก็โอนเงินให้เขาสองพันรอบแรกนะแต่บริษัทเนี่ยคือน้าก็เห็นบัสเอ็มโอยูมาก่อนแนละ้คือแบบเขาบอกโกงเขาแน่นอนเนะาะใครที่อยากเห็นนะคือนางแนะนำนะคือแนะนำที่ส่อน,นะ คือแนะนำจะให้เห็นให้ถูกต้องเขาอยู่บ้านเขาวางเขาแบบนี้นะคือแบบ้าเขาแอบ,บอยู่อย่างอยู่แรบนี้กนะ็ยังไงก็คือแบบอยู่แบบเถื่อนอนะ่ะมันอันตรายกวนะเวลาเขาเป็นอย่างมาอย่างประมาณนี้แต่เขามีบัตรสีชมพูมันขอดีมันอย่างหนึ่งเขามีประกันสุขภาพน้ำสองปีเขาให้แต่ถ้าท้าว่าแพงบ่มันจะแพงอยู่แต่สําหรับนางนางว่ามันคุ้มนะมันคุ้มกับ สิ่งที่เขาเสียไปแต่เขาก็ได้กลับมาคือมันคุม่มเขาได้อยู่แบบสบายได้ใช้ชีวิตแบบคือคนอื่นเขาก็ต้องหลบๆซ่นอนๆเนาะถ้าแบบว่าเขาโบวีบัรคือเขาใส่ชีวิตหลบๆซ่นอนๆแบบนั้นมันลาบากกว่านะเอาทุกคนวันหนึ่งนงไปละไปส่งเอกสารแล้ว,วถาให้ยังโหนะเี๋ยวได้ได้<น>บัตรมาสีสีมาอัน,นี่ไงไอันนี้คือสัญญาของ สัญญาตึกอะคือแบบว่าตึกอาคารไทยพาณิชย์อะนะไพยที่แบบว่าเสาตึกอยู่อะนะเดี๋ยวมือหอานั่งจะมาอัปเดตให้ฟังเลยไปน้ำแน่โอ้ยมา,มามามาไปละทุกคนสวยละ